สวัสดีนะครับผมสมาชิกนะทางช่อง ค่ายบังอีนะครับ คลิปนี้จะเป็นรีวิวของอุปกรณ์ดักไก่นะครับผมนะเป็นรีวิวของอุปกรณ์ดักไก่ป่านะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะอุปกรณ์ดักไก่ป่านะครับที่ร้านจะมีนะครับผมก็จะมี สองแบบนะครับสำหรับบ่วงดักไก่นะครับผมแบบเดียว นะแล้วก็แบบผีเสื้อนะครับผมแบบเดียวแล้วก็แบบผีเสื้อ ครับคุณลูกค้า เดี๋ยวเรามาดูนะครับผมแบบเดียวก่อนนะครับผม นี่ก็จะเป็นแบบเดียวนะครับผมนะครับ แบบเดียว31หลักบ่วงนะ31หลักนะครับผม31บ่วง นะครับผม นะเป็นหลักสเตนเลสนะครับผมเป็นหลักสเตนเลสนะ ความยาวของหลัก6นิ้ว5นะครับบ่วงกว้าง5นิ้วนะครับผม บ่วงกว้าง5นิ้วนะครับผมนะ บ่วงกว้าง5นิ้ว นะครับใช้ห่วงทองเหลืองนะครับใช้ห่วงทองเหลืองนะในการทำเป็นห่วงตัว S นะเป็นห่วงทองเหลือง นะครับผมงานพันหลัก สีดำนะเอ็นจะมีสีดำแล้วก็สีน้ำตาล เอ็นจะมีสีดำแล้วก็สีน้ำตาลนะครับผมสีใบไม้แห้งนะครับผม นะก็จะมี2สีสำหรับเอ็นนะครับผม มีตัวล็อกพร้อมนะมีตัวล็อกพร้อมนะตัวล็อกของบ่วงนะมีทุกบ่วงเลยนะครับตัวล็อกนะครับ งานสวยชัดเจนนะครับผม นะ31หลักนะครับเซตนี้นะครับผมนะใครที่สนใจก็ติดต่อมาทางเบอร์ผมได้เป็น N เบอร์70นะครับผมนะ พร้อมรังเก็บเลยนะครับ มาดูของบ่วงผีเสื้อกันนะครับผม หรือบ่วงคู่กันนะครับผม นะก็จะเป็นบ่วงของชุด สำหรับบ่วงคู่จะมีของชุด15หลักกับชุด21หลักนะครับเป็นชุด30บ่วงกับชุด42บ่วงนะครับ นะความยาวของหลักเซตนี้นะครับผมก็อยู่ที่6นิ้ว5นะครับผม นะความยาวของหลัก6นิ้ว5นะครับความกว้าง ของบ่วงก็5นิ้วนะครับผมก็จะมีทั้งสองข้างนะสำหรับบ่วงคู่หรือบ่วงผีเสื้อนะครับผมนะเอ็นก็จะใช้เอ็นเบอร์80เป็นเอ็นที่ใหญ่กว่าของ เดี่ยวนะครับผม เป็นเอ็นที่ใหญ่กว่าของเดี่ยวนะครับผม นะฮะ โอเคนะครับมีตัวล็อกพร้อมนะมีตัวล็อกพร้อมนะทุกชุดเลยที่ร้านจะมีตัวล็อก นะครับผมนะวิธีการสั่งลูกค้าแจ้งชื่อที่อยู่เบอร์ติดต่อมาทางร้านนะครับ เบอร์ติดต่อที่ร้านของร้านนะครับผมก็จะมีอยู่ใต้คลิปนะครับผมเบอร์ติดต่อของที่ร้านโทรมาได้เลยนะครับผมนะแล้วก็มีเก็บเงินปลายทางด้วยนะครับสำหรับลูกค้าที่ไม่สะดวกในการโอน นะครับมีเก็บเงินปลายทางแน่นอนนะครับผมนะครับ นะจัดส่งทุกจังหวัดทั่วประเทศไทยนะครับผมนะสำหรับลูกค้าที่เข้ามาชมแล้วฝากกดไลค์กดติดตามช่อง YouTube ผมด้วยนะครับผม นะครับสำหรับวันนี้ลากันตรงนี้เลยนะครับผมสวัสดีครับ